คำศัพท์พื้นฐาน ภาษาอังกฤษป.2 EP 4.
Let's go!
G R A P E grape.
องุ่น
G R O U P group.
กลุ่ม
G U M gum.
หมากฝรั่ง
H A N D hand.
มือ
H A T hat.
หมวก
H E L P help.
ช่วยเหลือ
H E N hen.
แม่ไก่
H I D E hide.
แอบ ซ่อน
H O T hot.
ร้อน
H O T D O G hot dog.
ไส้กรอกร้อนๆที่ประกบด้วยขนมปัง
H U N G R Y hungry.
หิว
I D E A idea.
ความนึกคิด ความคิดเห็น
J A M jam.
แยม ผลไม้กวนกับน้ำตาล
J O B job.
งาน อาชีพ
J U G jug.
เหยือก
K I T E kite.
ว่าว
K N double E knee.
หัวเข่า
K N I F E knife.
มีด
L A D Y lady.
สุภาพสตรี
L E F T left.
ข้างซ้าย อย่าลืมท่องคำศัพท์ และเปิดดูบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ค่ะ บ๊ายบาย